สวัสดีครับ อยู่กับผมนุกกี้ขยี้เป้านะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วในเพจราคาคุยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ผมก็มีทัศนะฟุตบอลมาให้หนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เป็นคู่ที่เตะเร็วนะครับ ผมเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ผมท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับนิวคาสเซิลที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้มาได้ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ ผลงานของ นิวคาสเซิลต้องบอกเลยว่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับ ที่สามารถเอาชนะรองจ่าฝูงมาได้นะครับผมนะฮะ แต่เขาก็มีเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เป็นทุนเดิมด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าทีมของเขาหนีตายจากการเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้ สองหนึ่ง ถือว่าเป็นการมีสปิริตบ้างนะครับ แต่ก็รู้เลยว่า สเปอร์ช่วงนี้นะครับผมจากการที่มีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างเดเล่ อัลลี่นะครับเบนเดวิสนะครับแฮร์รี่เคนนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบถือว่าเสียหายมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ต้องมารอลุ้นเช็คซองฮึมมินด้วยนะครับผมเนื่องจากเกมล่าสุดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เชื่อว่านัดนี้ได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สเปอร์เนี่ยถ้าไม่เป็นซองฮึมมินต้องเป็นยอเรนเต้นะครับ ต้องเข็นแน่นอนนะครับผมนะฮะสถิติที่เจอกันก็จะเป็นสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะฮะผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ผลลงเอยต้องเป็นแบบว่าชนะกันไม่ขาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าลาฟาก็ยังมีทีเด็ดอยู่แต่เกมนอกบ้านเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าสเปอร์น่าจะเอาชนะได้แต่คงชนะได้ไม่ขาดได้แค่ลูกเดียวนะครับ ผมลุ้นนิวคาสเซิลดีกว่าครับผม